สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโพธขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับ
เขมรด้วยกันยังรับไม่ได้ หลังจากเจ้าภาพอย่างกัมพูชานะครับได้ส่งแข่งทีมบาสเกตบอลที่เป็นคนอเมริกันโอนสัญชาติทั้งชุดซึ่งกำลังตกเป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากในขณะนี้โดยขณะที่โค้ชในหลายๆชาตินะครับต่างก็พูดไปในทางเดียวกันประมาณว่ารู้สึกตกใจกับสิ่งที่กัมพูชาทำถึงแม้จะไม่ได้ผิดกฎหรือระเบียบของซีเกมแต่อย่างใดแต่ก็อยากให้การแก้ไขกฎและเหมาะสมมากกว่านี้ส่วนทางด้านสหพันธ์กีฬาซีเกมก็ต้องทำเรื่องนี้ให้ดีกว่าที่เป็นอยู่เพราะบอกเลยว่าการที่สามารถให้นักกีฬาโอนสัญชาติได้ถึง3คนเป็นมาตรฐานที่แย่มากแหมมันน่าภูมิใจตรงไหนครับเนี่ยบางกีฬานะครับเข้าเส้นชัยคนกัมพูชายังไม่รู้เลยว่าคนนั้นคือนักกีฬาตัวเองงงกันทั้งอาเซียนไปเลย คลิปดราม่าดังในเขมร เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากทีมวอลเลย์บอลชายของเจ้าภาพอย่างเขมรได้ชนะไทยด้วยสกอร์ 3-2 เซตในศึกซีเกมครั้งที่ 32 แต่ว่าเมื่อการแข่งขันจบลงและกองเชียร์ชาวไทยกำลังเดินออกจากสนามก็ได้มีกลุ่มชาวกัมพูชาจำนวนหนึ่งกำลังยืนประท้วงอยู่นอกสนามพร้อมกับส่งเสียงนะครับว่า Thailand Go Home ใส่กลุ่มคนไทยที่เข้ามาเชียร์วอลเลย์บอลอีกทั้งไม่ใช่แค่เพียงแต่กีฬาวอลเลย์บอลเท่านั้นนะครับกีฬาประเภทอื่นๆที่เขมรนะครับแข่งกับทีมชาติไทยของเราก็มีเสียงกองเชียร์เขมรพูดแบบนี้เกือบทุกกีฬาแต่หลังจากมีการโพสต์คลิปนี้ลงบนโซเชียลนะครับชาวเขมรบางคนก็ถึงกับออกมาโพสต์เรียกเตือนสติคนเขมรด้วยกันว่าสิ่งที่ทำลงไปนั้นช่างแสนโง่เขลาเพราะว่าครั้งหน้านั้นซีเกมจะจัดขึ้นที่ประเทศไทยแหมแต่จัดที่ประเทศไทย confirm ได้เลยครับไม่มีเหตุการณ์แบบนี้แน่นอนเราให้เกียรตินักกีฬาทุกชาติครับ อินโดนีเซียหัวเสียซัดเละเพจซีเกม 2023 หลังติดธงชาติกลับหัว ในพิธีเปิดซีเกม 2023 นะครับที่แสนจะสุดยิ่งใหญ่ที่สนามกีฬามรดกเตโชที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาโดยจะมีสมาชิกเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 11 ชาติซึ่งในระหว่างพิธีเปิดงานดังกล่าวก็ได้มีความผิดพลาดที่ทำเอาชาวอินโดนะครับฉุนจัดและลุมจวกเจ้าภาพซีเกมนะครับอย่างเขมรยับเนื่องจากมีผู้แสดงรายหนึ่งนะครับที่ถือธงชาติอินโดนีเซียแต่ธงดังกล่าวดันติดกลับด้านนะครับจนกลายเป็นธงชาติโปแลนด์ไปซะงั้นแหมเราก็นึกว่าโปแลนด์บินจากยุโรปเพื่อมาแข่งซีเกมโดยหลังจากนั้นไม่นานเพจซีเกม 2023 ของเขมรก็โดนชาวเน็ตอินโดนีเซียนะครับถล่มยับทุกช่องทางซึ่งล่าสุดนะครับคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งชาติอินโดนีเซียก็ได้ระบุนะครับว่าเขมรนั้นได้ส่งคำขอโทษมาเรียบร้อยแล้วโดยได้ขอโทษถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและจะเร่งทำการแก้ไขเพื่อให้แน่ใจว่าความผิดพลาดนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก อวดตั๋วดูซีเกมจนตำรวจรวบ โดยมีดราม่านะครับเกิดขึ้นในโลกโซเชียลหลังหนุ่มเขมรรายหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าเฮงสาระได้ออกมาโพสต์รูปอวดตั๋วดูบอลซีเกมชุดใหญ่นะครับใน Facebook โดยระบุข้อความไว้ว่าหลายคนคงเศร้าที่ไม่มีบัตรเข้าชมส่วนผมก็เศร้าเหมือนกันเพราะมีตั๋วเยอะเกินไปแต่ไม่มีใครไปดูด้วยซึ่งหลังจากภาพดังกล่าวนะครับได้ถูกแชร์ออกไปก็ทำเอางานเข้าเลยทีเดียวนะครับถึงขนาดที่ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและสื่อสารของกัมพูชาจะจับตัวเขามาดำเนินการทางกฎหมายเพราะว่าเขานั้นได้ทำลายความพยายามในการทำงานหนักของรัฐบาลและทำลายความเชื่อใจของชาวเขมรในส่วนทางด้านโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกัมพูชายังได้กล่าวอีกว่าในเบื้องต้นนั้นจะให้เป็นอำนาจหน้าที่ของอัยการก่อนปะโถไม่น่ามาโพสต์อวดเลยเกมเรียบร้อย จากกรณีพรรครวมไทยสร้างชาติได้ยิงเลเซอร์เป็นข้อความหาเสียงบนสะพานพระราม 8 เมื่อช่วงค่ำของวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมาจนเกิดเหตุเป็นประเด็นสังคมว่าทำไมกทม.จึงอนุญาตให้ใช้พื้นที่นั้นโดยล่าสุดนายชัชชาติได้ออกมาแถลงถึงกรณีดังกล่าวว่าเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกันโดยทางรวมไทยสร้างชาติได้ขออนุญาตใช้พื้นที่ลานริมน้ำสวนหลวงพระราม 8 เพื่อใช้ในการปราศัยหาเสียงและระบุว่าจะมีการฉายภาพข้อความซึ่งเจ้าหน้าที่นะครับก็คาดไม่ถึงว่าจะเป็นการฉายลงบนเสาสะพานในกรณีนี้นะครับถือว่าอยู่นอกพื้นที่อนุญาตหากรู้ว่าเป็นการฉายลงบนสะพานเจ้าหน้าที่นะครับจะไม่อนุญาตให้ทำ
คือจะมีพื้นที่สวนหลวงพระราม 8กับพื้นที่ใต้สะพานพระราม 8ที่เป็นลานว่างอยู่เนี่ยทั้งสองแห่งเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เราอนุญาตให้ใช้ในการหาเสียงได้เพราะว่าจริงแล้วนโยบายของเราคือพยายามเปิดพื้นที่สาธารณะให้มากที่สุดนะที่จะให้ใช้หาเสียงอ่ะเพื่อจะได้เผยแพร่เรื่องการ รณรงค์แล้วก็ให้มีพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนความเห็นกันนะทั้งสองที่นี้อยู่แล้วก็ทางเข้าใจว่าทางผู้เลือกตั้งนะก็คือที่พานันท์สิริชนะนะผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติได้ทำหนังสือท่านขจิตมาก็ขออนุญาตใช้สถานที่ลานริมแม่น้ำสวนหลวงพระราม 8ซึ่งเป็นสถานที่ที่เราอนุญาตใช้ปราศัยหาเสียงแล้วนะและก็ได้มีการเข้าใจว่ามีแนบรูปรายละเอียดมา ซึ่งทางด้าน คือแนบรายละเอียดซึ่งเป็นพื้นที่ที่จะ ขอใช้งานแล้วก็มีพูดด้วยว่าจะมีการฉายภาพข้อความ ซึ่งอันเนี้ยเราอาจจะไม่ได้เห็นรายละเอียดนะมีตัวเลขอยู่ซึ่งเข้าใจว่าตอนที่แล้วเราทางท่านสุพจน์ได้อนุญาตไปใช่ไหมท่านสุพจน์ก็คือเป็นผู้ว่าการสำนักงานปกครอง ก็เข้าใจว่าตอนที่เราอนุญาตไปเนี่ยเข้าใจว่าเป็นการหาเสียงปกติไม่ได้ทราบว่ามีการให้มีฉาย projection ไปบนเสาสะพานด้วยเพราะจริงแล้วตัวเสาสะพานเนี่ยไม่อยู่ในพื้นที่ที่เราอนุญาตให้ใช้หาเสียงนะครับแล้วก็ตัวสะพานเนี่ยไม่ได้อยู่ในส่วนของสวนแต่เป็นส่วนของสำนักโยธาเป็นผู้ รับผิดชอบซึ่งพอเราทราบแล้วจริงแล้วก็คง ไม่อนุญาตให้การมีการฉายนะพอเราเห็นว่าจริงแล้วการฉายบนเสาเนี่ยอาจจะมีประเด็นในแง่ที่ว่าเรื่องคนขับรถไปขับรถมาเรื่องความสนใจเรื่องพื้นที่ที่อยู่นอกที่เรากำหนดไว้ก็ได้คงได้แจ้งมาแล้วว่า ไม่ได้อนุญาตให้ฉายตรงนี้นะแต่ว่าถ้าเกิดจะหาเสียงในพื้นที่ที่กำหนดเนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร
และในส่วนของรวมไทยสร้างชาติจากการตรวจสอบก็พบว่านางสาวทิพนันท์สิริชนะได้ขออนุญาตและดำเนินการเองโดยไม่ได้หารือหรือแจ้งให้พรรคทราบแต่อย่างใดเมื่อพรรคได้ทราบข้อเท็จจริงจึงได้ตำหนิและทำหนังสือตักเตือนพร้อมทั้งสั่งการไปยังนางสาวทิพนันท์ให้หยุดดำเนินการดังกล่าวโดยทันทีเรื่องนี้จะจบแล้วจบเลยหรือไม่คงต้องคอยติดตามกันต่อไปครับท่านผู้ชม มาเลเซียจัดประกวดแมวอ้วนห้างสุเตลาในยะโฮบาลูประเทศมาเลเซียได้จัดงานสัตว์เลี้ยงขึ้นนะครับในวันที่ 28 เดือนเมษายนถึงวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยได้ใช้ชื่อว่าซูเตราเพทแฟร์ 2023 และภายในงานนะครับมีสิ่งที่ได้รับความสนใจมากที่สุดก็คือการประกวดแมวอ้วนโดยทาสทั้งหลายนะครับต่างก็พากันอุ้มเจ้านายไปต่อแถวด้วยความตื่นเต้นและเมื่อขึ้นไปถึงบนเวทีนะครับเหล่าทาสทั้งหลายนะครับก็ได้โชว์ความน่ารักให้ได้รับชมกันโดยในงานนี้นะครับได้สร้างความบันเทิงให้กับคนรักสัตว์เลี้ยงเป็นจำนวนมากจนโพสต์ของห้างซูเตลานะครับกลายเป็นกระแสไวรัลมียอดแชร์กว่า 40,000 ครั้งโดยชาวเน็ตนะครับที่ชื่นชมต่างก็พากันแท็กหาเพื่อนและครอบครัวเพื่อให้แมวอ้วนนะครับของตัวเองได้ไปประกวดบ้างแหมสงสัยจะอ้วนกันเยอะนะครับแมวประเทศนี้กินเก่งจริงๆมากันที่ข่าวต่างประเทศนะครับพี่มาร์คโชว์ skill มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กผู้ก่อตั้ง Facebook และ CEO Meta ได้ลงแข่งขันทัวร์นาเมนต์ยิวยิสูซึ่งยิวยิสูนั้นนะครับเป็นศิลปะการป้องกันตัวจากประเทศญี่ปุ่นโดยเขาได้ลงแข่งในนามสถาบันสอนวิชายิวนิสูของเมืองซานโฮเซใกล้กับสำนักงานใหญ่ของบริษัทเมตาโดยผู้สอนวิชาให้เขานะครับก็คือเดฟ คามาริโลแชมป์ยิวยิสูชื่อดังที่ได้ร่วมแสดงในภาพยนตร์จอห์นวิก 4 ร่วมกับคีอานูรีฟอีกด้วยโดยหลังจากการแข่งขันระดับทัวร์นาเมนต์นะครับได้จบลงพี่มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กของเรานะครับก็สามารถคว้าได้ทั้งเหรียญทองและเหรียญเงินเรียกได้ว่าพี่แกเก่งรอบด้านจริงๆครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก 105 Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโพศขุนวังจากจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand